สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ฮอยยะนะครับซึ่งผมว่าหลายคนเนี่ยอยากให้ผมมากลับมาแกล้งคนนานแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมได้กลับมาแกล้งแล้วอีกครั้งแต่ผมไม่ได้แกล้งไอฟิกไอเม่นหรือว่าไอหลังครับแต่ผมจะมาแกล้งไอโล้นซึ่งไอโล้นเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ซึ่งตอนแรกผมเฮ้ยจะแกล้งมันดีไหมหน้าคนดูชอบไหมแต่ผมอะแค่เห็นหน้ามันผมก็รู้สึกแบบเชี่ยหน้าตามันได้ว่ะและ character มันโดนอะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าก่อนละกันก่อนจะแนะนำอย่างอื่นนะครับเห็นปะดูดิ นี่ดิ นี่มันน่าแกล้งจริงๆหัวหลิมๆเนี่ยโดนกูแน่กูบอกเลยวันนี้ผมจัดหนักนะแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากตามผมมาเล่นนะก็สามารถไปโพสในกลุ่มว่าตามผมมาจะได้รับเป็นโปรโมชั่นพันไปเลยยกโปรโมชั่นนะก็คือโปรโมชั่นนี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงอันนี้ด้วยนะครับแป๊บนึงนะอันนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นเซตเติมสะสมผมไม่แน่ใจว่ารวมถึงอันนี้หรือเปล่านะถ้าไม่รวมผมก็ขออภัยนะครับก็พูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อได้นะครับแล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะมีตัวละครกับดาวนะครับจะรวมกันในราคาเดียวเลยซึ่งปกติที่ผมเห็นน่ะดาวก็เช่าต่างหากตัวละครก็เช่าต่างหากนี่น่าจะเป็นเซิร์ฟแรกเลยมั้งที่ผม ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟแรกหรือเปล่านะที่เอาดาวกับตัวละครเนี่ยมารวมกันนะซึ่งผมถือว่าราคาถือว่าถูกกว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นๆส่วนใหญ่เขาจะแยกไงแต่อันนี้รวมกันซึ่งห้าสิบบาทเนี่ยจะได้สองวันนะราคาก็ไล่ไปนะประมาณนี้ส่วนผมว่าเติมห้าร้อยเนี่ยสามเดือนกว่ายับยับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับความสามารถตัวละครลงหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่แชร์กลุ่มนะได้รับตัวละคร G นอตแล้วก็ได้รับเซต ตัวนี้อันนี้ชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ช่างมันเถอะ แล้วก็อันนี้คือไอเทมฟาร์มนะซึ่งไอเทมฟาร์มเนี่ย สำหรับใครที่บอกพี่ไอเทมฟาร์มผมโหลดมาแล้วทำไมผมยังไม่เห็นไอเทมฟาร์มนะซึ่งของฟาร์มตอนนี้เขายังไม่อัปเดตมานะซึ่งของฟาร์มจะถูกอัปเดตมาตอนที่โปรโมชั่นเปลี่ยนใหม่นะซึ่งของฟาร์มเนี่ยความสามารถเทียบเท่ากับโปรใหม่เลยนะซึ่งสำหรับใครที่ตามผมมาแล้วแบบพี่ภูมิพอมันอัพโปรใหม่ของตามที่ผมได้มาก็สู้ไม่ได้นะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเขาทำ map ฟาร์มมา ซึ่งของฟาร์มเนี่ยแม่งเก่งเท่าของโปรโมชั่นนะครับก็ดู ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยน่าจะแจกจุกอยู่นะสำหรับใครที่อยากตามผมไปเล่นก็อย่าลืมไปโพสในกลุ่มด้วยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนอันนี้กิจกรรม on เวลาได้โล่ช่างมัน เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นธรรมดาให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันครับหูว่ายน้ำโคตรเร็วเลยเร็วชิบเป่ง นี่ผมเก็บเซตพันก่อนเอาไปล่าไอ้โลนขอเล่นสามร้อยธรรมดาก่อนแล้วกันแต่ผมไป test มาเซิร์ฟมันยิงนานกันพอสมควรนะถือว่าแบบ จุกจุกเพลินอะวัด วิ ลืมมาของลืมมาแม็กมา ซึ่งตอนนี้ผมไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่มา แล้วผมก็เปลี่ยน keycap นะแล้วก็ keycap แบบมันมีปัญหานะตรงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบกดแล้วบางปุ่มมันจมไปเลยคือมันจมไปเลยแบบเนี้ยผมกดทีเดียวนะปุ๊บแม่งเดินค้างให้ผมเลยซึ่งตอนนี้ผมรอแก้ปัญหานี้ได้ก่อน แต่ถ้าใครอยากเห็นคอมผมสภาพปัจจุบันนะก็ไปดูได้ในเฟซผมลง story ให้แล้ว หรือถ้าใครอยากให้ผมโพสต์ลงในชุมชนเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้นะก็คอมเมนต์มาผมจะอ่าน หลายคนอยากเห็นไงพี่ภูมิมันสวยขนาดไหนวะ เฮ้ยมึงอย่าเดินซ้ายเองดิมันจะไม่มันเดินขวาเองอะคนดู อุ้ยอุ้ยหู กูบอกอึดแป๊บเดียวเมื่อกี้ก็แตก มาดิ ได้เนียกูบอกเลยได้เนียมาดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิหนีก็ไม่ตายดิเฮ้ยแตก มาดิเวน แล้วไงอะห้อยอะ ไอ้เหี้ยนี่ดูของไอ้เหี้ยนี่หิว หิวของเหรอหิวของอะมาดิ เว้ยน่าจะตายน่าจะตายตาย เชี่ยภูมิแม่งอย่างโหด แต่ตอนนี้ผมมีปัญหาปุ่มดีอยู่แม่งเดินขวาเองไอ้เวน มาดิไอ้นี่โดนผมเจ็บมากเจ็บมากมันจะตายมันจะตายให้ได้ มาดิครับ ผมไม่รู้ว่าคนไหนคือไอ้โลนนะ แต่โลนนะไม่ไม่น่ารอดผมผมบอกเลยผมซัดเต็มแม่งแน่ แต่ผมเคลียร์ปัญหาปุ่มดีผมก่อน แม่งจะเดินเถียงให้กูอย่างเดียว ชึบ มาดิ เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียงมีดวะ แต่ผมใช้ชื่อ Meliodas เลยนะผมแบบ no สน no care อุ้ย เจ็บ เฮ้ยน่าจะตายน่าจะตายผมซ้ำได้ผมซ้ำได้ ถ้ามึงยังไม่หยุดดีกูจะถอดปุ่มดีทิ้งนะไอเวน มาดิ หูหัวเยอะหัวเยอะ อะ หูแต่แคนแคนแดงมันเยอะมากไอแคนพันอะ หัวเยอะ หัวเยอะมึงไปไหน มึงไปไหนตัวละครเช่านี่หว่าหุ้ยหูปั๊มยาโอ้โหเนี่ยปั๊มยาทัน เชี่ย ผมว่าผมเอาพันมาเล่นก่อนดีกว่า
มาละมาละมาละ
จะได้รู้ได้ว่าพันเก่งประมาณไหน
ไอ้อยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูค้างเหี้ย
เซตพัน
เฮ้ยด้านล่างเขาอ่ะอย่าโดนเหล่ากระบาลไอ้เหี้ยอย่าโดนเหล่ากระบาลอ่ะ
ชิบชิบ อ่าเซตพันผมว่าพันไม่น่าตายหรอกพันน่าจะอึดมาก มา
เอาเลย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 จัดการเลยจัดการเลย
ชิบ วิไอ้เชี่ยแม่งชิปเองเฮ้ย หยุดวิ่งได้แล้วไอ้เวน
ใครมายิงกูล่ะ
โอ้โหทั้งวิ่งทั้งเดินเฉียงแม่งครบ
ไอ้กูถามกูอย่างมึงกูทั้งเซิร์ฟยังเนี่ยทำไมเอากูไม่ลงวะกูงง
อุ้ย หูอึดมากโคตรอึด ผมว่าแอดมินอ่ะเขาทำเซตนี้ให้กูแล้ว มันน่าจะไม่ให้เซตพันจริงๆนะครับซึ่งแม่งโหดมาก โคตรโหด เฮ้ยแม่งบอกพันมาผมผมหาชื่ออุ้ยเฮียแม่งดวกว่ะ
ไหนว่าพันไอ้เหี้ยอยาก
ลิง
ไอ้มึงขอปิดก่อน
เยี่ย
เจอกูไหนวะ ไอ้นี่มันชื่อว่าอะไรวะ ผมหาชื่อไอ้นี่ก่อน มันต่อยกล้องเหรอวะ
หึหึ
โอ้โหฟันฟันโคตรเหลือง
แม่ เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวละ ลิงลิง กูเริ่มไม่ไหวละเย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
ไหนว่าพันไอ้เหี้ยอยากโดนว่ะ
ลิง
ไอ้สัตว์เหลืองบวกดำ
ตีกูมาดิเฮ้ยตีกูมา
กูว่าพ่อมึงไอ้สัตว์
ไอไอโต๊ดไอโต๊ดอยู่ไหน
เฮ้ย
เริ่มไม่ไหวกับมึงละ
ฟันแม่งเหลืองจัดเลย
ถามไอโต๊ด กูถามไอ้โต๊ดอยู่ไหน
หู ฟันเหลืองจัดอะ
โอ้พันแอดมินแจกด้วยครับมึงเหลือเปล่าพันพ่อมันแม่มึงแอดมินไม่ได้แจกไอ้ควาย
โอ้โห เชี่ยหน้าแม่งอย่างติ๋มแต่เสียงแม่งอย่างใหญ่
ร้องพันไอ้เหี้ย ร้องไปชั่วนะมึงอ่ะ
เฮ้ยแต่ฟันมันโอ้โห
ไหนพันมึงไหนพันมึงกูอยากเจอจริงๆเลยพันเนี่ย
แม่ง
มันจะเก่งขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
แม่งทั้งเหลืองทั้งดำอ่ะครบครันในคนเดียวอ่ะ
ไหนมิโลดัสวะ เดี๋ยวกูตบให้โดนัทล่วงเลยเหี้ยโอ้ยโทษที
หาก่อน มาไอ้สัตว์ตายไปดินี่ไง
ยินไปหน่อย
ตบให้กูล่วงเหรอฮะรับกูไปดิ รับไปดิชุดใหญ่
มึงเอากูจังเลยไอ้เหี้ยตัวเนี่ย
โดนกูอย่าโลน นี่ผมยังไม่ดึงมันนะผมบอกเลย นี่ไงถามหากูเหรอกูจัดให้
นี่ไงยัดแม่ไหนอะ ไหนวะไหนพันวะกูไม่เห็นพันเลย
ไหนมาดิไอ้โต๊ดอย่าหนีดิโอ้
อืม
ไหนพันวะกูอยากเจอจริงๆ
มันดีเลย์นานหรือกูหามันไม่เจอวะ โหหู stream มัน delay นานนะเนี่ย ไม่ใช่จริงด้วย
ไม่ไม่อยากเห็นครับไม่อยากเห็นพันนะโทษที
ผมหามันก่อน ผมไม่รู้ว่ามันชื่อไหนอะ
ไม่อยากเห็นครับ
แต่ว่ามันเล่นตัวละครเช่านะครับ
มันกูเจอไอ้เหี้ยมันกูมันกูกลัวพันอ่ะ
ผมหาก่อน
เอาสามร้อยซัดหน้าแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
ผมไม่รู้ชื่อมันดิ
พันขั้นพันพันแข้งพันขา
เออมันแข้งมันขาเปล่าวะตุ
ฮัลโหลไอเอ
น้องแม่งพูดถูกอ่ะ
เฮ้ยเอ้
แว่นตี้มาหน่อย
น้อง
เอ้นี่
ดิแว่นแว่นตีกูมาแว่น
น้องพูดถูกอ่ะน้องน้องเละอะไรน้อง
นี่ไงควายถูกคนแล้วคราวนี้ถูกคนแน่นอนไม่ใช่
เลขเลขสามครับพี่ชายแว่น
โอเคน้อง
ไอ้นายไม่ใช่ผมยิงมันผิด
น้องรับตี้เลยน้องน้องรับตี้เลยน้องรับตี้เลย
เออน้องรับตี้เนี่ยกูจัดให้แน่
น้องเว้นเอาน้องเว้น
คือไอ้พันยิงขึ้นยิงไอ้โล
อะไรเออโอ้ ยันแม่ เอาพันมายิงเหรอ
เอาพันมายิงเหรอ
มึงเอาพันมายิงเหรอ
โอ้ดูดิ
กูถาม
ใครยิงพี่ชายกูไอ้สัส
กูถาม กูถามยัดแม่
โอ้ย โหคนนักเลงอ่ะ
เอาพันมายิงไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
แม่งครบเลยว่ะ
ดูหูแตกเลยสัตว์
ทั้งโล้นทั้งทั้งเหลืองทั้งผุโอ้โหมึงเอาคนเดียวครบเลยอ่ะ เฮีย
ไปหมดละ
ไม่แบ่งใครเลยอ่ะ
นี่ไงเหี้ยยุงกัดกูไม่เว้น
แม่งไม่แบ่งใครเลยอ่ะ character มันแบบจัดจ้านมากอ่ะผมบอกเลย
เอ็ดแม่
character แม่งโคตรแจ๋วเลยกูอย่างชอบเลยอ่ะ
เก่งไอ้เหี้ยมันเก่งอ่ะมึงอ่ะ มันเก่งอ่ะ
ไม่รู้แล้วไม่ได้
มันครบ
เป็นพันอ่ะ
เก่งนะไอ้เหี้ย
เก่ง
ไอ้เหี้ย ผมผมแกล้งไอ้นี่เห็นมันยิงฟันแล้วผมอยากทำปืนนี่เลยปืนแปรงสีฟันน่ะแบบ ไอ้ปืน ปืนอะไรวะปืนแปรงสีฟันน่ะไว้ให้มันน่ะไว้ป่ามันน่ะ
ทำเหี้ยอะไรครับมันเก่งอะมั้ง มึงเก่งเหรอ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาแม่งดิ
ชิว
ฮะ
ไอ้โล้นอ่ะ
เก่งเหรอ
เอาเหี้ยโล้น
ป่ามึงแซบเหร
มึงเก่งมากมั้ง
ไอ้เหี้ยน่ะไอ้โล้นอ่ะ เอาแม่งเลย
<laughs> ย่อย่อด้วยอ่ะมึงเละอะไรมึงเละอะไรเละอะไร
อย่ออะไรใครตี้มึง
ไอ้โล้นอ่ะเอาไอ้โล้นแม่งเลยไอ้เหี้ยบอกดิ
กูถามเละอะไรอ่ะเว้ย เละอะไร
ไอ้โล้น
เละอะไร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 
มึงวิ่งหาแค่กูโล้นครับ
เละอะไร
ผมหาชื่อมาก่อนเจอแล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงดูดิมือแดงเลย โอ้ยเหี้ย
มาดิ
เอ้ยเละอะไรอ่ะมึงเละอะไรอ่ะมึงย่อแล้วเฮ้ย
มึงย่อแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอกกูเข้า
เลขเลขเลขห้าห้าสองสองห้าสองสอง
safe กูเข้า safe ครับ กูเข้า safe ครับไม่ได้แดกกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยยิงผิด
สองนี่ไอ้เหี้ย
เอาเว้ยเอา
เอ้าเล่นลิ้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นได้ไม่ตายอย่างโง่เลยว่ะโง่เปล่าวะ
ตัวละครมันวาร์ปอ่ะ
อ่ะปั๊บเฮ้ย
เฮ้ยโล้นหน้าแถวสอง
เฮ้ย
ถ้ามึงตัวละครมันวาร์ป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โล้นหน้าแถวสอง
ผมไปหาที่โล่งๆก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
โล้นหน้าแถวสอง
เฮ้ย เฮ้ยไปบอกไปดิ
ไอ้เหี้ยโดน
เฮ้ย
หน้าแถวสอง
เฮ้ยเฮีย
อะไรมึง
ไปดิ
อะไรมึงไอ้โล้น
คุยอ่ะ
อะไรมึงอะไรมึง
เฮ้ย
กูบอกเลยกูจัดหนักมึงแน่
ไม่ตายเงี้ยปะนะครับ
ไอ้โล้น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 ที่มา
โอ้ยมันจะบักอะไรหนาว่าคีย์บอร์ดกูเนี่ย
ไม่ตายยิงไม่ตายอย่าเอ้ยอย่าทะลึ่งบ้องครับยิงไม่ตายอย่าทะลึ่งบ้องครับ
เอ้ยฮัลโหลห้าแถวสองเฮ้ย
ขอร้อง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 อ้าวเหี้ย
ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย ห้าแถวสอง
คีย์บอร์ดกู
เย็ดแม่นี่นะมึงดูนะมึงดูนี่นะ
คีย์บอร์ดผมแม่ง
ห่วย
นี่
ติดบั๊ก
เหี้ย
นี่ไอ้
ว่ะ
อะไรสัตว์ยัดแม่ง
เหี้ย ดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยโน้ตมัน
กลัวนะ
กูถามนี่อะไรกูถามเย็ดแม่
กูถาม
โล้น
กูถีบหน้าให้
ไม่นะ
Meliodas มาล่อมา
ด้วยเหี้ยใกล้ๆกูอ่ะมันเหมือนเก่งเยอะมั้งไอ้เหี้ย
กูอะโนวันได้ทุกตัวไอสัตว์อยากโดนส้นตีน
มันเก่งอ่ะนะ
หัวเดี๋ยวกูเปิดปากให้
มันเก่งไอ้เหี้ย
อย่างห้าวอ่ะ
มันเก่งไอ้เหี้ย
โล้นตีมันอี
คุย
ผมไปหาที่
เออไม่ไหวละ
ขังแม่งก่อน ผมว่าถ้ามันโดนขังน่าจะร้อนกว่า
แม่ เฮ้ยมึงเตะกูไหมมึงเตะกูดิมึงยิงอ่ะกูอ่ะพ่อมึงอ่ะ
โอเคพอร์ตตัวเองก่อน
มึงเก่งมากมั้ง มึงหนึ่งเปล่ากูถาม
เรียนพอร์ต
เย็ดแม่เดี๋ยวกูเสิร์ฟหน้าให้ด้วยไอ้เหี้ย
โอเค เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยเข้าเออ
มันเก่งมากมั้งไอ้เหี้ยเย็ดแม่
มานี่มานี่มึงอะมาอยู่นี่มึงอะ
ดึงกูยิงไม่หยุดกูไม่เห็นละสามร้อย
มา
โล้นโล้นโล้น
เปลือง
กูไม่เล่น
ตีมัน
เล่นห้าสิบละกันไอ้เหี้ยเปลืองว่ะไอ้เหี้ยโทษทีกูฉลาดครับไม่ต้อง
แล้วแต่ เฮ้ยตรงนี้แม่งขังได้ เออเดี๋ยวผมขังแม่งไว้อย่างเงี้ยแล้วเปิดไม้ด่าแม่งด้วย เออ ที่ มันเกิดมายังวะโอเคเกิดแล้ว คนเหลี่ยมๆอย่างมึงอะต้องอยู่ในที่เหลี่ยมๆแบบนี้แหละไอ้โล้น ทับก๊อต ปึ๊บ โอเค
กูค้างเลย
มันได้ มันได้ยินเสียงไมค์ผมปะวะ โอ้ยมันหลุด
เย็ดแม่เย็ด ออกเข้าใหม่ก่อนละกัน
อืมกูค้างเลย แม่งทาแป้งบนหัวไม่ไหวว่ะ เย็นแค่
เชี่ยค้างเลยสัตว์
เคยเคยดูไอ้นี่ปะใช่เรื่องโกยเถอะโยมป่ะที่มันมีผีผีเด็กอะ เหมือนเลย เหมือนเลย
แป้งหมดยังอะ
เย็นแค่
ตอนนี้หล่อเปล่าวะดูแป๊บโอ้โหยังหล่อเหมือนเดิมไม่เชี่ยไม่ต้องปรับแป้งเพิ่มแล้วกูดูทรงแล้วน่ะ
อืมวันนี้หล่อเปล่าอ่ะ นี่
เออ
หล่อแล้วไม่ต้องปะแป้งเพิ่ม
กว่าจะเข้าเกมด้วยมึงดูด้วยไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องไง
เออ
เย็ดแม่เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
เสียงไม่เข้ากันหน้าเลยเสียงแม่งอย่างแบบโตอ่ะ
กูอยาก อยู่ใกล้ๆนะกูบอกเลย
แต่แบบ
อยู่ใกล้ๆนะกูเตะหน้าให้ด้วยไอ้เหี้ยกูเตะหน้าแน่นอนเลย
โอ้โห โคตรแจ๋วอ่ะ
ค้างเลยไอ้เหี้ยดูดิ
หาผมรอมันลงมาก่อนผมจะจับมันขังในนี้แหละ
วัน
เอาแคนพันรอยิงมาดีป่ะวะ
อารมณ์ดีครับ อารมณ์ดี
นะวะแคนพันผม
แกล้งกูไม่หยุด รอบหนึ่งเดี๋ยวมึงแกล้งกูอีกกูไปละมึงแกล้งอีกกูไปละกูบอกเลย
อ่า อ่าผมผม โอพี
มึงแกล้งอีกกูปิด stream ละ
โอ พี ปุ๊บ
มึงแกล้งอีกกูปิด
ทู
stream แล้วมากกูบอกเลยแค่นี้พอ
อ่ะ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ
อีกรอบหนึ่งกูให้อีกรอบหนึ่ง แกล้งกูพ่องตายนะไอ้เหี้ย
อ่ะ
บอกเลยแค่นั้นพอ
ไปรอค่ะ
กล้องพังแล้วมั้งไอ้เหี้ยดูกูดูก่อน กล้องพังแล้วมั้งอ่ะยังไม่พังกล้องยังไม่พังนะยังเหมือนเดิมไอ้เหี้ยกล้องยังทนทุกทีขนาดสองร้อยกว่าบาทนะเนี่ยไอ้เหี้ยกล้องสองร้อยกว่าบาทนะเนี่ยยังทนเลยไอ้เหี้ย
กล้องยังไม่พังนะ กล้องสองร้อย
เอาเว้ยอ่า
เอาวันเอาวัน
อ่าดูดิยัดแม่
ไอ้ยิงตบ
โอ้
พ่อมึงตายเหรอไอ้ควายฮะ
โลนไอ้โลน
ดู ดู
กูเริ่มไม่ไหวกับมึงละไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวละ
ไอ้โลน ไอ้โลนปากดีเฮีย
กูเริ่มไม่ไหวละ
กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้ว
ไอ้เฮียโลนไอ้เฮียโลน
เก็บอารมณ์ไว้ลูกลูกพ่อ
เก็บอารมณ์ไว้ลูกพ่อ
เก็บอารมณ์ไว้
มานี่
อย่าให้ท่านฤาษีปู่กูเข้าสิงกูบอกเลย
เฮ้ย เฮียพัน
เฮ้ยไอ้ล้นล้นล้นตีมาหน่อยล้น
เฮ้ยไม่ใช่พันดีกว่าร้อยห้าสิบ
อะไรอะไร
ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
อะไร พม่าเละอะไรพม่า
สามสามต่อสี่
โอเครับตี้เลย
เกิด
ตีมาหน่อยดิ
เกิดมามีคนรอเต็มเลยอ่ะ
รับตี้เลยน้องชายรับตี้เลยแล้วกัน
พี่พี่มันตีกันแล้วพี่มันตีกันแล้ว
ที่คนคนเหลี่ยมๆต้องเจออยู่ไอ้ที่เหลี่ยมแบบนี้กูบอก
เอามันมาแล้วมันมาแล้ว
ตัวงงปลาตัวกูหายอ่ะ
เลย อืม
เอาเว้ยเอาเว้ยเพื่อนเล่นเหรอกูถามจริงกูเพื่อนเล่นเหรอ ฮ่ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอ เย็ดแม่
เฮียกูไม่ยิงก็มีคนยิงมึงตาย
กูไม่ได้เล่นเลยกูไม่ได้เล่นเลยกู
กู
ควาย
ไม่ได้เล่นดีเลยมึงปล่อยให้กูเล่นดีไม่ได้เหรอ
โลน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 
กูไม่ได้เล่นดิ
กูถาม
ไอ้โลน
ปล่อยให้กูเล่นดีๆมั่งไม่ได้เหรอ
ดูดิเอ้ยดู
กูสา
stream นี่ดู stream นี่
เย็ดแม่ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเฮ้ย
กูเจ็บมือไปหมดละเนี่ย
ผมบอกมาก่อนว่า ตบหัว ตบหัวตัวเอง ดังๆสามทีเดี๋ยวกูเลิกแกล้งอะ เดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยคีย์บอร์ด เดี๋ยวกูเลิกแกล้งอะ นี่นี่ตบหัวตัวเองดังๆสามทีอะ มันอ่านปะวะ มาจากของแล้ว
โอเคปล่อยให้กูเล่นดีๆสักที โอ้โล่งไอ้เหี้ยโล่งเลย
โล่ง
ต้องดูใน stream
โล่งเลยแม่งบอกโล่งเลย
ได้เล่นดีๆสักทีไอ้เหี้ย
ใส่กล้องว่ะ
ได้เล่นดีๆสักที
ใส่กล้องว่ะ
ทัวร์ไปแล้วเว้ย
โอ้โห
โอ้
เล่นลิ้นไอ้เหี้ย ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่นะครับ
ไปแล้ว
ไปเร็วครับ
ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบายเหี้ยไม่ไหว
ไม่ไหว ไอ้โรสบอกว่าเจออย่างนี้ไม่ไหวจริงโรสบอกโอ้เจออย่างนี้ใครจะทนไหวอ่ะ กูไปแล้วใครจะอยู่อันนี้ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วบายจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ ไอ้โรสบอกเจอแบบนี้ใครมันจะทนไหว แต่ผมอะผมงัดทุกคนอะเดี๋ยวผมดีดองแมปก่อน ผมมีเซตพัน ผมจะไล่เก็บคนในเซิร์ฟให้หมดอืม ไอ้โรสบอกอะเจอแบบนี้ใครจะไปทนไหวเอาจะให้จะให้โรสตบหัวตัวเอง ให้คนดูดูไว้หน่อย ผมว่าไอ้โรสน่าแกล้งดีนะแต่ว่ากล้องโล้นต้องชัดกว่านี้โล้น กล้องโล้นไม่ไหวอะไม่ไหวเลย ภาพแตก stream สี่ร้อยแปดสิบ
อาม่าอาม่า ผมอยู่แคนพี่
เดี๋ยว ต้องปรับอะไรก่อนวะ แม่ปรับอะไรวะ
ผมอยู่แคนพี่แต่เขาเรีย
ลืม อ๋อปรับโดด
ผมอ่ะ
หกโดดสูง
ตอนแรกผมชื่อ
super jump เจ็ดโอเคเปลี่ยนหมด
โอเคครับ
เชี่ยแม่มันยังโดดสูงอยู่วะ โอเคหายแล้ว
ลิงลิงลิง
มา เฮ้ยดูแม่งเดินเองให้ผมอ่ะคีย์บอร์ดแม่งหลอนนะเปล่าวะ คือตอนนี้ผมกล้างัดทุกคนนะเพราะว่าเซฟผมโกง โกงอ่ะคนในเซิร์ฟเยอะอ่ะผมบอกเลย
เอ็ม เค มา
ไหนวะ เหี้ยโต๊ดอยู่ไหน ไอ้เหี้ยโต๊ดอยู่ไหน
มาดิ
จะล่ามัน
ไอ้อาร์มเอากูมาอาร์ม
มาดิ
เซฟผมโกงสุดในเซิร์ฟอ่ะตอนเนี้ย
อยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมาดิ
ตาย
อาแม่ไงควาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้เอาไอ้อาร์มอยู่ไหนวะนี่อัดนี่หว่ากูลืม
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยช่วยกูด้วย
ไอ้อาร์มอยู่ไหนวะไอ้อาร์มมา
ตาย
ไออาร์ไออาร์
กูไหม
ผมบอกเลยตอนนี้เซฟผมโคตรโกงอ่ะโนหนึ่งอ่ะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยพูดมากมึงอ่ะ
ทำควยเลยเกลียดมึงเลยเหี้ย
โอ้ย
ยิงแม่งเลยตัดแขนของแฟดหน่อยเหี้ยแคนกูมีสามคนแกมึงกี่คนนะ
โอ้ มาดิ มาดิแตก ฮู้ฮู้กูอะของเซิร์ฟอ่ะเฮ้ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า เฮ้ยแอดมินแม่งทำเซตไว้ให้กูอย่างโกงเลยว่ะ
กูได้จุดตีเว้ย
โคตรโกงเลย
เลยวะ
น้องชีวิชีวิ
ไปไหนพวกมึงไปไหน พวกมึงไปไหนแตก
เจอเราตายเหรอวะ
พี่ภูมิอย่าทะลึ่งกับผมได้ไหมครับ
พี่พี่ภูมิอย่าจะเรื่องกับผมตาย
ฮัลโหลแคนมาเล่นคืนแคน
หมดกูบอกเลย
พี่มีเร็วนะ
หมด
ภูมิ
เกินเดี๋ยวยังไม่รู้แล้วน่ะ
แม่ <laughs> งเกิน
พี่ภูมิ
เฮียแต่แม่งโคตรโกงเลย
มาของคืนมาของคืนมาของคืน
ตาย ตาย หมด
ผมเทรดไม่ได้
หมดกูบอกเลย
มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้
ออกมาดิ ออกมาดิกูรอเซิงอยู่ มาดิเซิงเลือดแทบไม่ลดอ่ะแม่งปรับของโกงจริงด้วย ไอ้มีแม่งปรับไว้ให้กูอย่างอึดเลยอ่ะ กูเด็ดพันแม่งแบบ เก่งสัตว์อ่ะ ขอบคุณแอดมินนะครับที่ของเกียร์แม่ง ทำให้แบบ มาไล่ยิงเด็กไอ้เซิร์ฟไปด้วยอะครับเพราะไอ้เคียโรมันไปไวเกิน
เออไม่มีเซตแลไม่ได้ยิงคนอื่นทั่วเลย
<laughs> แม่งมีเซตแรงแม่งไล่ยิงคนอื่นทั่วเลย ไม่เซตแรงนะเว้ยเซตเซตพัน โอ้แต่โรนไม่ไหวจริง คือผมไม่อยาก คือผมชอบ character มันดีนะแต่ว่า ผมไม่ชอบ ตรงที่ภาพมันไม่ชัดนี่แหละคนดูผมอะจะไม่บันเทิง ทึบ
ไอ้หน้าหีเมริโอดัส
ทึบ ไอตอนตอนแรก
ไอ้สัตว์ไอ้
เรียกคุณพี่บอกว่าของ เซนพันไล่ตัวแม่งด่ากูเลย
มาหนึ่งว่ะ
เธอ
ตาย
มันหนึ่งกับเรวดัสว่ะ
ยากหนึ่งหนึ่งวะ เฮ้ยแต่เซิร์ฟมัน
ให้ถ้ามึงยิงอ่ะ
ผมว่ามันเหมาะกับการ war clan มากนะ
เหี้ย
เพราะว่าเซิร์ฟมันอึดพอสมควรนะ
เก่งได้แค่เซ็ต
แล้วก็ เวลา war กันนะมันน่าจะเดือดอะ แต่ว่าข้อเสียผมมองว่าสามร้อยมันหนึ่งหนึ่งอะตายยากเกิน
ลุมแม่งดิ
เออลุมเลยเมาลุมเป้าลุมเป้า
แต่ว่า war clan น่าจะมัน แล้วก็
ลุมเป้าลุมเป้า
ผมไม่รู้ว่า damage เซตพันเวลามันยิงกันอะมันประมาณไหนนะ แต่ส่วนตัวผม ผมชอบไอเซต เซตสามร้อยอะ เพราะว่า
กูอยากล่าแว่นว่ะใครก็ได้ตีกูดิเหี้ยไม่ได้เก่ง
ผมจะไม่ตายง่ายๆไง
ไอ้แว่นมันกระจอก
ไป
เฮ้ย Meliodas เฮ้ย
<laughs> เฮียถ้าผมปิดปิดคลิปตอนนี้มันจะไม่ไวไปเหรอวะ มันจะปิดคลิปไวไปไหมเนาะ
เฮ้ยเล่นของเขาเล่นของชาวบ้านเขา
คือ
เราลุมมันตายปะวะเพื่อน
เราลุมมันตายไปวะเพื่อน
ไม่ได้เท่เลยนะกูบอกเลย
ก็ว่างั้นแหละไอ้เฮีย
มันได้เท่
ตาย
ดูดิเฮียไล่ยิงไก่ไปทั่ว
ไล่ยิงไก่
ว่าเปิดก๊อตเล่นเปล่าไม่รู้
เปิดก๊อตเล่นเปล่าไม่รู้
เออ มันได้เท่เลยบอกให้
ไม่ได้ก๊อตไม่ได้ก๊อตไม่ได้ก๊อต ไม่ได้ก๊อตไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
แล้วสว่างว่ะเนี่ย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดไปดีกว่า
โอเค
มันไม่มีใครเส้นไหนบวกกับผมไหวเลยครับก็
จัดกูมึง
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็ไอ้โรสมันปิด stream ไว้โพดโดนไปสามสี่ทีมันไปแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย